ความรู้สึกตอนนี้คือโอ้หอมกลิ่นส้มในตัวของน้ำเป็นน้ำจริงๆน้ำน้ำ ครีมล้างหน้าครับผมหรือโฟมล้างหน้านั่นเองนะครับของนีเวียนะครับมีส่วนผสมหลักสองตัวคือไฮยาลูกับวิตามินซีไฮยาลูหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วคือเป็นเหมือนกรดอ่อนๆเนาะช่วยผลัดเซลล์ผิวบนใบหน้าแล้ววิตามินซีก็จะไปช่วยความ ชุ่มชื้นผิวขาวกระจ่างใสนะครับถือว่าโอเคอันนี้ใช้ได้สำหรับคุณผู้ชายต่อมา อีกตัวหนึ่งที่มาควบคู่กันนะครับ เป็นเซตเดียวกันเลยนะครับ เป็นน้ำตบครับน่าจะใช้คู่กับตัวนี้คือล้างหน้าเสร็จแล้วเอาน้ำนี้มาตบนะครับมีส่วนผสมหลักเหมือนกันคือไฮยาลูกับตัววิตามินซีหลายคนที่อาจจะไม่รู้ว่าน้ำตบคืออะไรผมเคยมีทำคลิปรีวิวไว้แล้วเนาะเกี่ยวกับน้ำตบสองยี่ห้อที่ใช้มาเยอะแยะมากมายเนาะมีตอนนั้นผมรีวิวลาแมกับอีกตัวหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับก็ลองไปดูแล้วกันว่าอันไหนใช้ work กันคราวนี้มีตัวใหม่มาลองแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูแล้วกันนะครับว่าน้ำตบของนีเวียเนี่ยตบแล้วปังหรือตบแล้วแตก คือหน้าแตกพังยับเยินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อืม กลิ่นส้มครับ ความรู้สึกตอนนี้คือ โอ้หอมกลิ่นส้ม ก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายดีครับ หลังจากนั้นล้างออก โอ้โหความรู้สึกตอนนี้คือ ความรู้สึกตอนนี้คือ รู้สึกหน้าตึงแล้วก็สะอาดขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ตัวต่อไปคือน้ำตบคราวนี้ผมจะมาลองใช้ตัวน้ำตบดูนะครับว่าน้ำตบของนีเวียเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้กลิ่นเป็นน้ำส้มนะครับ กลิ่นส้มนะครับ โดยในตัวของน้ำเป็นน้ำจริงๆน้ำน้ำ น้ำ ก็ เมื่อสักครู่นี้ผมใช้ ครีมล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าของนีเวียนะครับที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาลองใช้น้ำตบ ของ นีเวียรุ่นเดียวกันอันนี้เหมือนกันนะครับ ก็ ในแง่กลิ่นก็เป็นกลิ่นส้มนะครับ ในแง่การซึมซับผิวก็ซึมซับได้ดีครับ ซึมซับได้ดี แต่ สำหรับผิวผมนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามัน มีอาการเหมือนแปลว่าแสบๆหน้าเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะมันมีส่วนผสมของตัววิตามินซีกับไฮยาลูนะครับ เพราะว่าหน้าผมเป็นคนผิวที่แบบอาจจะบอบบางหน่อย แพ้ง่ายนะครับ มันก็เลยจะรู้สึกว่าเออแสบๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าแสบแป๊บเดียวตอนนี้ก็หายแล้วนะครับ ก็หายแล้ว <coughs> ก็ให้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็โอเค ชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้นดีครับผม แต่เดี๋ยวต้องลองดูหลายๆวันนะครับ ถ้าคือถ้าบางทีผมใช้อะไรที่มันแบบแพ้แบบเขาเรียกว่าแสบๆ หลายๆวันเดี๋ยวสิวมันจะขึ้น
สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ